ไอ้มึนคือเดียวบ่
อืม
อืม โอ้
ใครได้
ร้อนเลยเรียบร้อย
ก็แนนสวยเนาะ
บ่
แนนสวยเนาะแนน
ไม่เรื่อง
เอ้ย
ไปเนาะเอา ไป
อืมเดี๋ยวเราค่อยกินหลังเพราะเรายังไม่ทำกับข้าวเลย
เออ อืม หิวข้าวจัง
ไปทำไป
บอกย่า เจียวไข่ที่ไหน
เดี๋ยวเราส่ง
หิวข้าวจะตายอยู่แล้ว
อืมเดี๋ยวเรา
มีเติมอีก
กิน
เบิ่งปิ้งนึง แล้วเออแล้วมานำมันเลยว่ามันมีได้ย้อนละมันกำลังตีติดเข้ามาเลยเนาะ กำลังขี่ยางไป แล้วมันก็ยางไปไม่ได้ยานถือเลย ยางก็ยางผู้เดียว
อืมมันไปผู้เดียวมันไปผู้เดียวมันไม่ได้ยอม
จนเฮายาน มันมียานมันจนเฮายาน
อ้าวอันนั้นคือเมียมากใช่ไหม มกอันนั้นนะ
ลืมเลย
ดอกแมลงละ
มกเรือมกกิน
มกหนูมกหนู
อืมมกหนู
กองทัพลาคือเพิ่งอันนั้นเลย
พี่เจอชวน
มันคือปอมแล้วยังเราต้นเรา
เชื่อเหงาอยู่นำ
ได้กลิ่นแกงคุ้นๆนะ
เอาแค่อะไร
อืม
มึงมันเหงา มันลำบาก
มามากินข้าว
มีอะไรน่าสนใจบ้าง
นี่ไงน่าสนใจนี่น้ำพริกนี่
แมงกี้
อืม
ไม่ผิดไปทางนี้
ทำไม ไม่ไปที่ไปกินด้วยน้ำ
หลัง
ได้เวลา ตุ้มโฮม
เอ๊ะวันนี้คู่หูเรานี่ยิ้ม
กันยามเช้านี้
ยิ้มหน้าบานมากตั้งแต่เช้าเลยนะ เอ๊ะ เพิ่นมีความสุขหน่อยเห็นลูกมาวันนี้เอ้ย
เราเออมังนั่นเออกับเขานะ เน่า มังเคยมังเน่า ไม่ได้
เอาแกงผักหวานเหรอ
อืม
มาจากที่เด้อสิเลอ
จากโกโก้
ไม่ได้ไม่ใช่ต้นที่เราไปถ่ายวันนั้นนะคงจะเต็มมั้ง
เต็มเลยถามน้องวิวเลย
โอ้ยน่าจะเก็บไปขาย มันสวยมาก
ไปหากินเซเว่น
น่ากินใช่ไหม
ได้เลยเราไปส่งของ
กันหนาเนาะ
มันจะมี
ไม่ตก
นั่นไงป้าออกมาแล้ว
อ่ะปลามาแล้ว แงด
เออป้ามาแล้ว
แอนอย่าลืมนะประเดะนะเอาไหมประเดะโยฮันนะโฮโก้นะลูก ประเดะนะ เอาประเดะนั่นน่ะประเดะเมื่อวาน
แต่เราเลยเลินแล้ว
ที่เรื่องของเจ้า
อืม
แม่นเห็นบ่
แซ่บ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 
ตาไล่แล้วโทรศัพท์มันจะหลับ แต่ปะขา
อ่าเตรียมตัว
โอ้ยเอ๊ะเข้ามานั่นแล้วพักบัวแล้วก็มีซื้อมือมาทำนี่บอก
ข้าวก็อะไรไหมกินข้าววะ
ไปเจอ ขากล้อง
ข้าวกล้องเอาผสมเดียว
ต้องท้องก่อน
อ่ะจิ้มก่อน จิ้มรองท้องก่อน ว่าอยู่ว่าอะไรติดหน้า
ไปอยู่หน้าบ่ไปกันอยู่บ่ อยู่หน้าบ่ไปเต็มที่อยู่หน้า นี่ไปผู้เดียว นี่ไปอยู่บ่ อยู่หน้าบ่ ไปบ่ ไปยังบ่ลุง
ก็เลยว่าจะบอกเลย
ยังบ่ลุงไอ้มีหัวหน้าหมดนี่นะ เขาว่ายัง เขาว่ายัง
คำแรกที่ลุงถามบ่
ไปเยี่ยมลุงเลย ไปก็ได้ ไอเนียนทายอยู่นาก็ได้ เข้าไป ลองข้าง
เข้าได้ปะ
เข้าไม่ได้ ไม่มีใครเข้าไปได้หรอกที่ไปด้วย
อืม
นางนอก
แต่ว่าไปก็บอกว่าไอ้วิวมานั่ง
ไปก็ได้ถ่ายคลิปที่นาให้เต็มที่ก็ได้
ป้าพร้อมเราได้ไปส่งของพร้อมเลย เราได้เอาไปส่งของพร้อม
อ๋ออ๋อเพิ่งเอาเพิ่งไปดอกมือ ถ่ายเต็มที่เลย
เออวันนั้นเลย
เอาไม่จอยายที่มันค่าประกันเข้าละ
เอ้ย
จักแล้ว
ไม่ว่าดอก
แยกระวังระวัง
มันเป็นใส่มัน ถ้าบอลมันบอลตาไหล มันสิ่ง
มาที่นาก่อนเด้
เดี๋ยวเอาไหม
มาที่นาก่อนเด้
กินอะไร กินอะไร
ขายทั้งกองเลย
ออฟฟิศออฟฟิศกับสอง
ถ่ายคลิปเนาะ
นี่ค่ะน้อย
เดี๋ยวเราไปซื้อไก่กินข้างทาง
เออข้าวเหนียวเรามีแล้วนะ
เออป้าเดี๋ยวไปซื้อไก่กินข้างทางแล้วป้า
อืม
ฮะ
เดี๋ยวไปซื้อไก่กินข้างทาง
ไม่ได้ โทรเลยทั้งทางยิงยาวเลยนะพี่กินข้าวมายัง
ไม่ได้กินจะไปกินมาไหนมาแต่เช้าเลย
ย่า
เออ
มาตั้งแต่เจ็ดโมงวันนี้เซอร์ไพรส์มาก
ไม่ต้องรีบค่อยไปทุกวันจันทร์ค่อยรู้ไปเช้าเหมือนเดิม
เอาเหรอ
อ่าเพราะเขาเปิดทีก็ช่วงเก้าโมงอะนะ
อืม
เราไปจองคิวไว้ก็ตามแล้วไปตอนเช้าน่ะไม่มีที่นั่ง
อืม
คนเยอะมากค่อยไปประจำทุกอาทิตย์ค่อยรู้เลยค่อยเริ่มปรับตัว แต่นัดแอดมินแปดโมงอยู่นะคะแปดโมงนัดแอดมินเนี่ย จักเขาแข็งจักเขากล่องจักเขาเหนียว ใต้เขาอยู่
<laughs>
ฮะ
มันเป็นมันเป็นข้าวเย็น
ตายข้าวกันหรือเปล่า
ใช่แต่มันเป็นข้าวเย็น
ข้าวเย็นอืม
ช่วงนี้เสือก็สบายหน่อยแหละ ทำช่องตัวเองเต็มที่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นอนเว้นมากกว่าเดิม
นอนมากกว่าเดิม
นอนเว้นมากกว่าเดิม
ใครจะไปด้วยเนี่ย
นี่แหละ
พี่วัดใครอีกไหม
ไม่มีแล้วฮะ
ป้าที่บ้านแกเตรียมตัวอยู่เห็นบอกว่าให้วิวไปก็ป้าที่บ้านแกก็ไม่ไป
อ๋อไม่เป็นไรให้วิวอยู่แล้วป้าจะไปหรือเปล่าล่ะไม่ไปก็ได้ค่อยไม่มีปัญหา
ไม่แกบอกแกบอกจะเอารถไปซ่อม
รถไฟฟ้า
เนี่ยเดี๋ยวจะพารถเอารถแกไปซ่อมรถมันพัง
ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงค่อยกลับมากับพี่วัดเขาก็ไม่ทำอะไรพี่วัดหรอก ตอนแรกว่าจะไม่กินเยอะ กินดูแล้วก็รสชาติกลมกล่อม
อืมถูกปาก
เดี๋ยวเราจะซื้อไก่ไปตัวนึง
อืม
ไปนั่งรอเราก็จะกินไก่
พี่พี่กินแล้วบอกนั่งรอได้เขารอนานอยู่แล้ว
อืม
แบบหลายชั่วโมงอ่ะ
พี่ซื้อให้เต็มที่เลยพี่ นั่งคิดเลยเต็มที่เลย
เดี๋ยวไปแวะบ้านไฮหย่องหน่อยนึงนะ
ทำไมอ่ะ
เอาปลาร้าให้เขา
อ๋อ
เอฟซี
ทางนี่แหละเออเลยพังโคนไป
อ่าอ่า
ให้ยอง
สี่โหลให้หย่องใช่ไหมบ้าน
โอ้สี่โลเลยเหรอ
เออสี่กิโลเหรอ
ที่สั่งเมื่อวานนี่บอก
สี่โหล เอฟซีสั่ง
อ๋อ นึกว่าจะสี่กิโลสี่โล
สี่กิโลกิโลเท่าไหร่อ่ะปลาร้า
ไม่ได้เป็นตอน
เออ
อ่ะโปรหมดหรือยังอ่ะโปรอ่ะ
ยัง
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
โปรหมดแล้ว
โปรวาเลนไทน์
แจ้งให้ทราบด้วยนะ
สุดคุ้มในรอบปี
หมดจะหมดไม่หมดอ่ะไม่อยู่ที่ค่อยนะ
อ้าว
ค่อยค่อยเป็นแค่คนนั่งขาย
ทำงานวันแรกของเอ็มมินนะคะดูเนี่ยโอ้ ต่อยัน
วันวันมันก็ไม่ทำอะไรครูแต่ขอเงินเดือนค่อยอะแต่เช้าจะค่ำถ้าเราไม่ให้มันก็ส่งตุ๊กตาดิ้นกระเดวกระเดวออกมา
คู่อะไรล่ะ
ใจจะขาดแล้วเออ
ไม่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 
ต้องทำตามคำสั่งมัน มันบอกว่าต้องโอนนะต้องโอนนะมันจะเอาไปซื้อหวย
วันนี้ออกด้วย
อ้าวใครจำเลขเด็ดเมื่อคืนเอ้ยไม่ใช่เมื่อคืน
หลายวันแล้ว
เมื่อวานซื้อ
เมื่อวานซื้อ
อ่าคืนวันที่สิบสี่เออวาเลนไทน์
ป้าบอกว่า
เราไปหาแล้ว เราไปหาแล้วซื้อแล้ว
ทะเบียนรถปูนเลขอะไร
เจ้าละต้ม
ไม่รู้
แปดแปด
ไว้น่ะ
เหรอ
เจ้าลืมละ
เพื่อแก่งมันเหรอ
แต่เลขที่ป้าจุดคืนวันวาเลนไทน์นั้นคือเลขเดียวกับที่เลือกตั้งนะ
ไอ้ผมโง่หลาย
อย่าลืมเลขรถปูนด้วยเด้อ
ลืมไปป้าปลาร้านัวแน่นอน ไป
อ้าวเดินทางแล้วเดินทางแล้วเดินทางแล้ว อ่ะ นะคนที่ไปเป็นเพื่อนป้าก็เปลี่ยนคนใหม่แล้วฮะ เป็นน้องวิวนะไปถ่ายคลิปให้ป้า น้องแนนก็น่าจะดูแลช่องไทเกอร์วิวไม่ได้ไปนะ เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผน อืมแนนก็ดูแลช่องไทเกอร์ใช่ไหมคะโอ้ วันนี้ก็จะพาทางแล้ว
ตอนนี้กำลังวางแผนในหัว
<laughs> อะไรนะ
วางแผนในหัว
ทางหน้าเลย
อืม
เอาขึ้นทางหลัง
วิวไม่ได้ไป
แล้วไว้แล้ว
วิวไม่ได้ไปแล้ว
ไอ้กระดาษไว้แล้วย่า
ของใครนี่น่ะ
อ่ะก็ป้าบอกให้อยู่ถ่ายคลิปที่นี่นะคะ ทุกคนเก็บภาพบรรยากาศ เดี๋ยวช่างก็ทำงาน นะ
โอ้เอาโทรศัพท์บอกเครื่องนึงเบาแวกเอา
แกได้เอาหรอวิว
จบแล้วนะน้องแนนก็ดูแลช่องไทเกอร์จริง ๆ ด้วยนะคะ
เออพี่ป้อมมาไปแล้ว
ไปกันไม่ยุ่ง
อืม
งานเราก็เปิดอะไรกับเปิดเลย
อืม อ่ะเดินทางปลอดภัยเด้อป้าเด้อ
อะไรนะ
ทุกวันจันทร์ป้าก็จะเดินทางไปเยี่ยมลุง
อืม
ลงไม่ดอก
มันมั่วเลย
เพื่อสิเอาของในข้างในบ่ได้ป่ะ
อืมนะคือคักคือคืนนะนี่ฮะ เราก็จะเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้นะทุกคน อืม อืมคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะ